สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้ามาส่งนะครับ ผมก็ได้สั่งเอาสินค้าตัวหนึ่งมานะนั่นก็คือ เพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ นั่นก็คือถุงมือนะถุงมือปั่นจักรยาน เอ่อผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ สั่งมาในราคา เดี๋ยวแกะออกมาเลย นี่ครับ เป็นถุงมือยี่ห้อ นี้นะครับ ผมสั่งเบอร์ L มานะ ถุงมือคู่นี้ผมสั่งมาในราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เป็นถุงมือจักรยาน เอ่อผมก็ได้ทำการแกะออกมาดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับอ่าพอดียังไม่ได้ถ่ายผมก็เลยเอามาให้ดูแล้วกัน กะว่าจะใส่ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นถุงมือ มันก็จะมีป้ายมีอะไรอ่าบอกนะครับอันนี้ ผมแกะออกแล้ว อ่าเป็นถุงมือสีดำนะครับ ราคาสองร้อยยี่สิบบาท อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ อ่ารู้สึกผ้าตรงนี้มันจะยืดได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสวยไหม โอ้ จะพอดีไหมนะครับ วันนี้ก็ว่าจะออกไปปั่นจักรยานดูนะครับ ก็เลย มาลองถุงมือใหม่ซะเลย ตรงนี้มันจะเป็นนุ่มๆด้วยนะครับ เป็นเหมือนหนังนะฝั่งนี้นะครับ เพื่อเซฟ เอ่อเวลาเราล้มนะครับ ผมก็เคยล้มมาเหมือนกันนะครับ มือนี่ถลอกไปหมดเลยนะครับ อ่า ใส่ค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามัน มันจะเป็นแบบออกทางแอโร่แอโร่หน่อยนะครับ อ่าโอเค อ่านี่ก็ใส่มาได้ข้างนึงครับนี่ อ่าโอเค ผมว่าโอเคเลยนะครับ ดูความรู้สึก นี่ครับ อ่า ตรงนี้จะยืดได้ นี่แบบนี้นะครับ สวยเลยครับ ผมชอบเลย อ่า ผมชอบเลยนะ แบบนี้ อ่า ไม่เหมือนถุงมือที่เคยใช้นะครับ ที่แบบ คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อีกข้างให้ดู ตอนใส่มันก็ต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าไป ค่อยๆเอาเข้านะครับ มันจะมีให้เลือกไซส์ได้ด้วยนะ แล้วแต่ขนาด นะครับ มันจะมีรูระบายอากาศด้วยนะ ตรงนี้ อ้าว ใส่ครั้งแรกนะครับ อ่า โอเคเลย นี่ ก็คือใส่เสร็จแล้ว นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ให้ดึงด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ อ่า เป็นนุ่มๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถุงมือยี่ห้อนี้ อ่า โอเคเลยครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เอามาให้ดูดูกันเฉยๆนะครับ อ่า แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ